รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดอยตุงถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ก็มักจะไม่พลาดที่เก็บบรรยากาศสวยงามกลับไป แล้วถ้าผมจะบอกว่าดอยตุงกำลังเปลี่ยนโฉมไปแล้วล่ะครับ
คนของดอยตุงความหลากหลายแล้วก็ภูมิปัญญาโลกเขากว้างขึ้นมีความรู้ความสามารถ
อาจจะมีสิ่งโครงสร้างบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อการพัฒนาแต่ว่าทุกคนก็ยังมีกิจกรรมมีพิธีกรรมเหมือนตั้งแต่สมัยก่อนอยู่กันยังไงเราก็ยังอยู่กันแบบนั้น
รายการจุดประกายในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จัก หรือว่าสัมผัสกับดอยตุงในอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมนั้นลืมบรรยากาศดอยตุงแบบเดิมๆไปเลย และเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเริ่มต้นจากคืนนี้ครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้ดอยตุงกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าดอยตุงจะเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองไปอย่างไร มีอะไรน่าติดตาตื่นใจมากขึ้น คนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็มานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับ คุณน้ำหวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ก็อย่างที่เราเห็นบรรยากาศในค่ำคืนแบบนี้นะครับ นั่นก็คืองานมินิสีสันของดอยตุงที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะบอกอะไรนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาเยือนเราหรือเปล่าครับว่าดอยตุงกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไร
ค่ะ ก็ มินิสีสันเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ องค์ประกอบของงานนี้คือคน
อืม
ของดอยตุงความหลากหลายแล้วก็ภูมิปัญญาที่ปรับเข้าสู่ยุคใหม่แล้วด้วย
ครับ อืม ครับผม
นะคะแล้วก็บรรยากาศรอบๆไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติอากาศที่สดใส
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากที่จะ บอกว่าสีสันของดอยตุงก็คือสัญลักษณ์ของดอยตุงไม่ว่าจะเป็น สีสันของชนเผ่าหรือว่าสีสันของธรรมชาติตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าภาพของดอยตุงที่ผ่านมานะครับในสายตานักท่องเที่ยวสำหรับตัวคุณน้ำหวานเองมองยังไงฮะภาพ
โครงการพระดอยตุงมีมา 27 ปีแล้วนะคะ
อืมครับ
ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่เป็นกิจกรรมพัฒนาหลักนะคะ
อืม
หมายความว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างคน
ครับ
จ้างงานนะคะให้คนในพื้นที่มีอาชีพไม่ว่าจะในสวนแม่ฟ้าหลวงการดูแลพระตำหนักดอยตุงเอง
ครับ
หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมอะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนอกจากที่จะเพิ่มทักษะเขาให้รู้เรื่องการโรงแรมการทำสวนหรืออะไรก็ดีเนี่ยยังเป็นแหล่งรายได้หลัก
ครับ
และนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะรู้จักดอยตุงใน ไม่ว่าจะเป็นพระตำหนักดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวงหรือหอ พระราชประวัติหรือปัจจุบันเป็นหอแห่งแรงบันดาลใจ
ครับ
นี่คือสิ่งที่คนรู้จักนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนดอยตุงพึ่งพาตัวเองได้ในจุดหนึ่งเพราะมีรายได้ที่มั่นคง
วันนี้มันถึงจุดเปลี่ยนแล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนครับ
ค่ะ เพราะอย่างที่เรียนว่า 27 ปีผ่านไปนะคะ การที่เขามีรายได้มีงานทำสามารถที่จะส่งลูกเรียนได้มีโอกาสในชีวิตเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
ทำให้เขาโลกเขากว้างขึ้นมีความรู้ความสามารถมีความฝันมีความอยากมีอะไรมากขึ้นเนี่ย เขาก็มีกิจการเกิดขึ้น
ฮะ
นะคะสามารถที่จะเอาความรู้ที่ได้จากโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่มาปรับแต่งมารวมกับภูมิปัญญาของเขาแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การท่องเที่ยวของดอยตุงเราคิดว่ามันไม่ได้มีแค่พระตำหนักหอสวนนะจริงๆแล้วดอยตุงคือภูเขาลูกหนึ่ง
อืม ครับ
คือพื้นที่150ตารางกิโลเมตร
อืมครับ
มี 29หมู่บ้านมี6ชนเผ่า
ครับ
มีเป็นขุมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมอะไรต่างๆเดิมเนี่ยนักท่องเที่ยวบางท่านส่วนมากต้องบอกว่าส่วนมากไม่ทราบด้วยซ้ำว่า
ครับ ฮะ
ดอยตุงเนี่ย ความเป็นมาคืออะไร
ครับ
ถ้าไม่ทราบความเป็นมาจะไม่รู้คุณค่าของสถานที่นี้จะไม่รู้ว่าทำไมสมเด็จย่าถึงมาสร้างพระตำหนักตรงนี้เพราะเขาก็นึกว่ามันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นรีสอร์ทสวยๆนะคะ
อื ม ครับ ครับ
แต่วันนี้อย่างที่เรียนว่าชุมชนในพื้นที่เข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้แล้วอยู่กับป่าได้จริงเนี่ย
อืม
และเขาพร้อมที่จะเล่าที่จะแสดงให้คนเห็นฝีมือของเขาภูมิใจที่จะแสดงให้เห็นวัฒนธรรมของเขา
ครับ
อยากที่จะพาไปดูว่าป่าบ้านเขาเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มันไม่เหมือนที่อื่นนะมันต้องมาเห็นกับตาต้องมาสัมผัส
อืม ครับ
ต้องมาได้กลิ่นต้องมาจับต้องมาได้ยินเองอะค่ะ
ครับ
งานสีสันเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานถนนคนเดินจะมีทุกวีคเอนด์นะคะ
ครับ อืม
ตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกาไปจนถึงสิ้นเดือนมกรานักท่องเที่ยวมาไม่ได้แต่รับความสุขนะคะ
ครับ
ได้มาให้
อืม
ความสุขได้มาสืบสานพระราชปณิธานที่ต้องการให้คนบนดอยตุงพึ่งพาตัวเองได้ด้วยแล้วก็มาสืบสานพระราชปณิธานที่ให้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ด้วย
ครับ ครับ อย่างนี้แล้วคือจัดยาวตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึงมกราเลยอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเริ่มสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะคือทุกสุดสัปดาห์นะคะเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่สิ้นเดือนพฤศจิกาไปจนถึงสิ้นเดือนมกราแต่จะมีช่วงที่จัดติดต่อกันเลยเป็นเวลา9วันก็คือตั้งแต่26ธันวาไปจนถึง3มกราค่ะที่จะปิดถนนยาวเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ครับผมคือถ้าดูจากสีสันของดอยตุงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะรู้สึกเหมือนผมในตอนนี้นะครับว่าดอยตุงกำลังแต่งแต้มตัวเองให้มีสีสันที่ฉูดฉาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระฉับกระเฉงเพื่อให้คนหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาเรียนรู้ร่วมไปกับดอยตุงนั่นเองซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณคุณน้ำหวานมากนะครับที่มาพูดคุยในเรื่องนี้ให้เราฟังกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนจะถึงวันที่เป็นสีสันของดอยตุงจริงๆนะครับคุณผู้ชมผมยังมีเรื่องราวดีๆที่เก็บซ่อนไว้ของดอยตุงอยู่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับดอยตุงที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือกิจกรรมการผจญภัยหรือว่าถ้าเรียกให้ถูกนั่นก็คือกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนั่นเองนะครับและนี่ผมมีไกด์กิตติมศักดิ์ประจำทริปนี้มาด้วยครับนั่นก็คือคุณมาร์ตินนั่นเอง Hello คุณมาร์ติน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมาร์ตินพูดไทยไ
ได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ
ด้นิดหน่อยเหรอครับ
นิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณมาร์ตินมาทำอะไรที่ดอยตุงนี้ครับ
ก็ผมมาทำงานเกี่ยวกับป่าไม้นะครับการสำรวจป่าไม้กับป่าไม้ในดอยตุงแล้วก็มาช่วยการปลูกป่าด้วยในดอยตุงนะครับ
ฮะ ครับ อืมครับผม
แล้วก็อยู่ประมาณ5 ปีแล้วทีนี้แต่ความจริงผมอยู่ในประเทศไทยก็เป็น18 ปีแล้วทั้งหมดอะ
น่ะคุณผู้ชม อยู่นิดเดียวอยู่5 ปีแต่อยู่เมืองไทยมา18
ครับครับ
ปีแล้ว
แต่พูดไทยนิดเดียวนะไม่ใช่นิดเดียวนิดเดียว
นี่นิดเดียวแล้ว นะ
เออ นี่
เลยแต่ต้อง
ตรงอันนี้ เอาอันนี้
ขยี้นิดนึงนะครับ
อย่างนี้
แล้วก็
ดมนะ มีไหม
กลิ่นลอยมาเลยอ่ะ
ก็ไม่มีกลิ่น
แต่กลิ่นมันคุ้นมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็ดีกว่าต้นอบเชย
อ๋อ อบเชยครับ
ครับต้นอบเชย
คือ ปกติเราเห็นเราไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้นี่ในธรรมชาติเราเป็นอย่างนี้
เพราะปกติคือที่เราเห็นก็คือมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วนะครับแล้วก็
ใช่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 อบเชยอันนี้
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมซินนามอนหรือว่าอบเชยนะครับเนี่ยฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ ครับ คำจริงอันนี้เป็นตาน้ำนะครับ
เป็นตาน้ำเลยนะครับ
ตาน้ำนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่มีน้ำตลอดปีนะครับ
เป็นจุดที่มีน้ำตลอดปีด้วยนะครับคุณผู้ชม
ตลอดปีแต่ว่าน้ำจะออกจากดินที่นี่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า spring
สปริง
ครับครับ
ครับ
ก็และน้ำก็สะอาดมาก
งั้น ผมสามารถลองชิมได้ใช่ไหม
แค่
ลอง
เชิญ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 
เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะครับน้ำจากต้นน้ำเลยนะครับ
ครับผม
โอ้เย็นมากเลยอ่ะ
เป็นน้ำบริสุทธิ์นะ
ครับ
น้ำบริสุทธิ์กินได้ไม่มีอะไร
อ๋อ อืม
น่า
สดชื่นเนาะ
จะใส่ขวดแล้วก็ขายเนาะ
<laughs> น่าจะกดแล้วขายเนี่ยเอางั้นเลยนะ
โอ้ว่าเป็น
นะครับ
น้ำแร่จากดอยตุงอะ
ครับผมตัวจุดตาน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ใช่ ที่หันรอบๆนี่ให้ไหมแต่มันมีส่วนมากหันนั้นต้นกล้วยหันต้นกล้วยเยอะถ้าหันมีต้นกล้วยเยอะก็เป็นคงต้นน้ำที่สมบูรณ์นะ
ครับ ครับ ก็เป็นต้นน้ำที่สมบูรณ์นะครับคือสังเกตได้
สมบูรณ์ แค่สังเกตได้
เลยมั่นใจได้ว่าคือน้ำเนี่ยทั้งสะอาดแล้วก็
จะสะอาดแล้วก็
สมบูรณ์แน่นอน
ถ้าสมมติว่าไม่มีต้นไม้
ครับ
หรือไม่มีกล้วยไม้ น้ำนี้อาจจะไม่มีด้วยไม่อาจจะไม่มีด้วยอาจจะแห้งอ่ะ
ก็จะไม่มี ครับผม
ก็เลยอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิตเนี่ย
อืมใช่ครับ
ใช่ใช่
คือถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิตนะครับ
ใช่ก็ไม่มีน้ำไม่มีชีวิตไม่มีป่าไม่มีต้นไม้เนี่ยแล้วก็คนก็อยู่ยากใช่ไหม
มัน ใช่ครับเพราะทุกอย่างมันก็ทำให้เห็นว่าคือทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลย
ครับ ใช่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 
นะครับ
ก็เลยอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญของดอยตุงเพราะว่า ท่านมีน้ำมาตลอดปี
ครับผม
แล้วก็ชาวบ้านก็ดีใจนะ <laughs> ชาวบ้านใช้ตลอดนะ
ครับผมนะเอาแล้วถ้าอย่างนี้ครับคุณมาร์ตินถ้าคนที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศเดินเส้นทางธรรมชาติแบบนี้มาสัมผัสความเย็นฉ่ำของสายน้ำแบบนี้บ้างต้องติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็ถ้าอยากเดินเส้นทางธรรมชาติที่นี่นะครับที่ดอยตุงนะครับต้องติดต่อที่ศูนย์บริการศูนย์ท่องเที่ยวและบริการที่ดอยตุงนะครับ
อ๋อ ครับผมก็คือ
ครับ
ศูนย์ท่องเที่ยวและบริการก็
ศูนย์ท่องเที่ยวและบริการที่ดอยตุง
จะสามารถมาที่นี่ได้นะครับก็จะมาสัมผัสเรียนรู้ธรรมชาติมาเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับคุณผู้ชมได้เห็น
ครับผม ครับ
ความเย็นฉ่ำของสายน้ำว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติต่างๆรอบๆตัวเราที่จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กันนะครับไม่มีป่าก็ไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตเราก็คงอยู่ยากลำบากแน่นอนนะครับตรงนี้ต้องขอบคุณคุณมาร์ตินมากนะครับที่อุตส่าห์มาพาเรามาเที่ยวถึงตรงนี้ได้ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนั้น Unseen in ดอยตุงยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับนอกจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เห็นอยู่นี้แล้วช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ร่วมกับผืนป่าแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติด้วยส่วนจะน่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ
อร่อยมาก สดชื่นสดชื่น เยี่ยม
บ้านไหน แล้วเรื่องหมู่บ้าน
กิจกรรมการศึกษาวิถีชีวิตชุมชนหรือว่าโฮมสเตย์ก็ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็น unseen ในดอยตุงแห่งนี้นะครับเหมือนอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหมู่บ้านมูเซอร์ลาบาซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวลาหูซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นก็กำลังพยายามพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นโฮมสเตย์อย่างเต็มรูปแบบแน่นอนครับไหนๆมาที่นี่ทั้งทีผมก็มีเจ้าบ้านที่จะมาคอยอธิบายเรื่องราวต่างๆความเป็นไปเป็นมาให้เราฟังกันรอผมอยู่ตรงนี้แล้วครับน้องพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยนั่งรอนานไหมเนี่ย
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะแต่ว่าทางชันมากเลย เหนื่อยเดี๋ยวก่อนนะ ขอพี่นั่งพักหยุดหายใจแป๊บนึง โอ้ย เหนื่อยจริงเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นหมู่บ้านในหุบเขาเลยนะครับ
ค่ะมันอยู่ใต้ภูเขาเพราะว่าเหมือนสมัยก่อนที่เขามาตั้งหมู่บ้านเนี้ยเพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนหลบ สงครามอะค่ะ
อ๋อครับแล้วนี้คนที่นี่ทำอะไรบ้างทำอะไรกัน
คนที่นี่คือทุกบ้านจะมีอาชีพปลูกกาแฟค่ะแล้วก็มีรับจ้าง
อ่าฮะ ครับ
ค่ะรับจ้างในพื้นที่โครงการ
ก็คือ จะอยู่กับตัวโครงการเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าทำการเกษตร
ค่ะ
ทุกอย่างครับแล้วอย่างตัวพิมพ์เองก็
ค่ะ
อยู่กับโครงการด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่โครงการแล้วก็ที่บ้านแม่ก็จะปลูกกาแฟ
แล้วโครงการโฮมสเตย์แนวคิดเรื่องโฮมสเตย์เนี่ยครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นมาได้ยังไง
คือตอนแรกเลยเนี่ยก็คือมี ที่มาทำโครงการเกี่ยวกับโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีกิจกรรมทำค่ายค่ะ
อ๋อ ฮะ
ทำค่ายตอนนั้นทำค่ายของเด็กในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงแต่ว่าเนื่องจากว่า ในดอยตุงหลอดไม่สามารถรับได้เพราะว่าคณะชนกัน
อือฮึ
เขาก็เลยหาที่อยู่ใหม่แล้วก็
ครับ
คืนนั้นก็เลยมาพักที่หมู่บ้านลาบาค่ะ
อืมครับแล้วปรากฏว่า
ชาวบ้านก็ชอบเพราะว่าเห็นว่าไม่ได้ต้องทำอะไรเพิ่มมันคือวิถีชีวิตของเขาอยู่แล้วแค่มีคนมานอนด้วยแค่นี้เฉย
ฮะ อืม ครับผมไหนๆมาเยี่ยมที่หมู่บ้านทั้งทีก็คงต้องขอให้พาไปดูตัวโฮมสเตย์หน่อย
ๆค่ะ
นะครับว่าที่นี่ มีจัดโฮมสเตย์ไว้ยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะ นะครับงั้นเดี๋ยวพิมพ์พาพี่ไปดูหน่อยนะครับไป
ค่ะ
เลยครับ อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น เหมือนกับ โฮมสเตย์
ค่ะ
ของหมู่บ้าน มีที่หมู่บ้านนี้มีโฮมสเตย์แบบนี้เยอะไหมฮะ
ค่ะ ประมาณครึ่งหมู่บ้าน
ครึ่งหมู่บ้าน
เคยรับแล้วค่ะ
ครึ่งหมู่บ้านเคยรับมาแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณผู้ชมหมู่บ้านนี้มีกี่หลัง
66หลังคาเรือน
66หลังคาเรือนก็แสดงว่า33หลังคาเรือนนี่รับนักท่องเที่ยวมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าถ้าพี่เป็นนักท่องเที่ยว มาถึงที่นี่แล้วเรามีอะไรบ้างครับที่โฮมสเตย์ตรงนี้
แล้วก็
ก็จะเป็นที่นอน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับอย่างห้องนี้นอนได้กี่คน
นอนได้4 ถึง 5 คนค่ะ
4 ถึง 5 คนเลย
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมทำความเข้าใจนิดนึงนะครับก็คือว่าที่นอนของที่นี่
ค่ะ
ก็จะเป็นที่นอนแบบบ้านๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอามาให้ดูก่อน
ใช่ค่ะ
นี่แบบเป็นผ้าห่มแบบนี้เลยนะครับก็คือมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวลาหูที่มูเซอร์ลาบา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับว่าแบบเขาอยู่กันยังไงเขาพักกันยังไง ตอนนี้เห็นบอกว่า มีของขึ้นชื่อด้วยที่นี่
สามล้อภูเขา รถสามล้อค่ะ
ครับเหมือนที่เราเห็นใน หนังหรือว่าในภาพยนตร์โฆษณาหลายๆเรื่อง ที่จะเป็น รถไม้ถลายลงมาอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่มีสามล้อแล้วก็มีไม้เพราะว่ามันเป็นของเล่น
นะครับ โอเค
ของเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนนี่พวกผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเล่นหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันก็จะ
ครับ อืม
เอาไม้ไปแบบมาทำเป็นล้อแล้วก็มาต่อกันให้มันนั่งได้แล้วก็
ครับ
ไหลไปตาม ความชันของพื้นดิน
อ๋อครับผม
อันนี้ก็เป็นของเล่นอันหนึ่ง
ก็เป็นของเล่นของ คนที่นี่เขาเล่นกัน
ค่ะใช่ค่ะ
พูดมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ลองหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพิมพ์สอนพี่เล่นหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะไปครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าของเล่นที่มีชื่อว่าสามล้อภูเขาหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อแบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋นะครับก็คือฟอร์มูล่าดอยนั่นเอง
ค่ะ
น้องพิมพ์ เล่นยังไง
ก็วิธีการเล่น
ทำไมนะเดี๋ยวก่อนนะทำไมหน้าตามันไม่เหมือนแบบที่เห็นในโฆษณาหรือว่าในอะไรเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนเป็นตัวตั้งต้นนะคะสมัยก่อนเขาก็มาจากตัวนี้
ครับ อันนี้คือ original แท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
หน้าตาแบบที่เขาเล่นกันที่นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
วิธีเล่นครับมา
วิธีเล่นก็ อันนี้แล้วก็นั่ง
แล้วก็นั่ง
นั่งค่ะที่นั่งเลยอะ
ลงไป ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งดู
ที่นั่ง
นั่ง
แล้วก็
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เอาเท้าทั้งสองข้างเหยียบระวังมือโดนล้อหลังค่ะ
เอาเท้า เก็บไว้ อ๋อ คือไม่ต้องจับอะไรเลยเหรอ
จับค่ะแต่พี่ต้องทำตัวให้สั้นนะคะ
ต้องทำตัวให้สั้นด้วยงอเข่างอเข่า
งอเข่างอเข่า ค่ะอย่างนั้นนะคะ
อยู่อย่างนี้แล้วก็ ทำท่าจะไหลไปแล้ว
แล้วก็ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหลลงตาม
ไหลแล้วก็เราบังคับที่ขาว่า
ใช้ที่ขาเอา
ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็ยันขาขวาไปถ้าจะเลี้ยวขวาก็ยันขาซ้ายไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ก็ เห็นท่าสาธิตกันไปแล้วนะครับ ก็ ดูน่าสนุกแล้วก็ท้าทายพอสมควรเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เวลานักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะได้เล่นด้วย
ค่ะ
ตัวพิมพ์ในฐานะของคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับอยากมีอะไรอยากพูดกับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ อาจจะเป็นอนาคตมาพักกับเราที่นี่บ้าง
ค่ะ ก็ ที่หมู่บ้านนี้ก็จริงๆเราก็ไม่ได้เซตอะไรขึ้นมาค่ะเป็นหมู่บ้านลาหูแดงยังมีวิถีชีวิตแบบเดิมก็คือนับถือบรรพบุรุษอยู่แล้วก็ยังมีกิจกรรมมีพิธีกรรมเหมือนตั้งแต่สมัยก่อนอยู่กันยังไงเราก็ยังอยู่กันแบบนั้นแต่ว่า มันอาจจะมีสิ่งโครงสร้างบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อการพัฒนาแต่ว่าทุกคนก็ตอนนี้ก็เปิดบ้านใครอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ ต้องไม่พลาดเนาะที่จะมาเยือนที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องพิมพ์มากนะครับ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับ เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาสัมผัสบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาธรรมชาติ หรือวิถีวัฒนธรรมของชุมชนโดยเฉพาะชาวลาหูที่นี่นะครับ คุณผู้ชมต้องคิดเหมือนผมนะตอนนี้แน่ๆครับว่าดอยตุงวันนี้ได้เปลี่ยนไปจากดอยตุงในนิยามเดิมๆแล้วจริงๆและทั้งหมดนี้คือรายการจุดประกายในครั้งนี้ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จะรอดไหมเนี่ย อ้าวลองดูมา จับอย่างนี้นะ เอาไปแล้ว